โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิมาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โหมันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
นะทุกคนอุ้ยสวย สวยโอ้ยเพชรดำ เพชรดำ เพชรดำ โอ้โหยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผมบิ๊กวินสล็อตนะวันนี้ผมจะมาสานต่อสานฝันนะจากที่เรา ได้เกมวัวไปในคลิปที่แล้วนะทุกคนผมจะเอามาปั้นเกม Gem Saviour หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผู้วิชิตดาบนะทุกคนด้วย ก็คือเราไปได้ไอ้ วัวมา 50,000 นะทุกคนเราจะมาใส่หนักเกมนี้เลยนะโอเค เราเริ่มดูชงกันที่ bet สัก350ก่อนแล้วกันไป ลุยฮะ คือเกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพราะว่าเป็นเกมที่แบบ มันความน่าสนใจมันไม่ค่อยมีอะทุกคน ก็ดูดิมันมีลายแค่นี้ เราก็ลุ้นแบบลุ้นเข้าดาบแล้วก็ไปลุ้นข้างบนนะ ข้างบนก็จะเป็นมีเขาเรียกอะไร อย่างไอ อุ้ยสวยดาบมาแล้ว อย่าง50เนี่ยคูณ50ก็คือ คูณ50ก็คือ50เท่าของจำนวนเงินเรานะทุกคนถ้าเราได้เนี่ยอย่างเงี้ยคือได้หมุนซ้ำแต่ว่าเป็นคูณ1แต่ถ้าเป็นเลขอื่นก็ตามจำนวนนะ โอ้โห โอ้โหเอาหน่อย ดูฮะก็คือมันจะ โอเค มันจะหมุนหาสัญลักษณ์นะทุกคน แล้วก็พอครบ5สัญลักษณ์มันก็จะคิดตังค์ให้เรานะแต่ถ้าเราได้ตอนคูณสัก คูณเท่าไหร่คูณ5มั้ง เราได้เพชรดำผมบอกเลยเกมเนี่ยก็หนึ่งในใต้ล่าเรื่องการเข้าเร็วออกเร็วจ่ายหนักนะทุกคน โอเคดูกันต่อฮะที่เบ็ด350นะ ดูว่ามันจะเอาทรงนะอุ้ยโอเคดาบมาอีกแล้ว ดูว่าเราจะได้อะไรถ้าเป็น อย่าง ไอ้เนี่ยธรรมดาก็คือมันเนี่ยคูณเงินเดิมพัน อุ้ยคูณ100ไม่ได้หมุนคูณ1โอเค ไปฮะ มาแล้วฮะ เอาหน่อยเพื่อน เพชรดำ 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 มึงล็อกปะเนี่ย มันได้แต่เพชรไอเนี่ยเพชรอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนมันไม่ค่อยแพงนะ มันไม่ค่อยแบบจังหนับอะทุกคน กดเองได้ไหมโอ้ยกดอุ้ย แมวคือจะรีสปินใช่ไหม อุ้ยอุ้ย อย่างน้อยก็เป็นเพชรมงเพชรม่วงหน่อยก็ได้เพื่อน ผมว่ามันเริ่มมาแล้ววะ เราลองที่สัก bet ไอ้นี่เลยนะทุกคน bet พันเลยนะ ก็คือเราเน้นเกมเร็วนะครับ เราไม่มา เน้นแบบปั่นรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมีนะ เพราะว่าเราได้ทุนมาจากเกมวัวนะทุกคน เกมวัวในคลิปที่แล้วนะ โอเค ลุยกันต่อฮะ ขอให้มา อยากเห็นอะแบบ bet พันแล้วตกคูณร้อยอะ ก็มีช็อกอะผมว่า มีสะดุ้งอะโอ้โห โอ้โห พอขึ้น bet พันมันเริ่มเอาแล้วว่ะทุกคน มันเริ่มแผงเล่นไล่เกมนี้นะทุกคน เกมนี้ ปั้นไม่ได้นะทุกคน เป็นเกมแบบ เน้นทำกำไรเร็วนะ ก็คือถ้าเข้าเร็ว หรือว่าแบบหมุนเข้าช็อตดีๆอะไรเงี้ย ได้กำไรปุ๊บให้รีบหนีเลยนะทุกคน อย่าอยู่ เด็ดขาด นี่เป็นการเตือนจากผมนะบิ๊กวินสล็อตอุ้ยสวยดาบมา โอเคขอหน่อยเถอะ ไม่เอานะไอ้แบบ คูณหนึ่งแล้วก็ได้ลายเดิมๆอ่ะ นั่นไง แบบเดิมมะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ว่ะ โอเค โอเค โอ้ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะ เพชรที่แพงที่สุดจะเป็นเพชรดำนะทุกคน โอเค ได้ขึ้นมา 7,300 อุ้ย อุ้ย เราโดนไปค่อนข้างเยอะเนี่ยทุกคน เหมือนเราเอากำไรมาเล่นเลยนะตอนนี้ แย่ละ ลองไม่เทอร์โบดิ สัก30 ที ขอร้องละ อย่าทำฉันเลย โอ้โห อุ้ย มาเหอะดาบ โอ้ย ไม่มาอะไรวะ จะลีลาทำไม อุ้ย แมวสวย เป็นดาบเลย หรือว่าเพชรขาว อุ้ย เป็นดาบ โอเค ขอคูณ100แม่งก็รีซ้ำคูณ5ได้ไหม นี่เราหมุนจากข้างบนเลยนะ คูณ100แม่งก็รีซ้ำคูณ5คูณ100แม่งก็รีซ้ำคูณ5โอเค รีซ้ำคูณ3นะ ขอเพชรดำ ได้เพชรดำมาได้เลิกเลยนะทุกคน อุ้ย สวย สวย โอ้ย เพชรดำ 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 โอ้โห ได้อยู่ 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 โอเค อุ้ย 50,000 โอเค โอเค สวยอยู่ กดเองดีกว่านะทุกคน พอเราเริ่มมีทุนแล้วเราต้องเทอร์โบนะทุกคน เอาสวย รีคูณ5หรือคูณ50ขึ้น 50 เท่าของเดิมพัน คูณ100เหรอ เฮ้ย คูณ100 เลิก เลิกฮะ โอเค สวยครับ พอฮะ จบ big win เราได้เห็นแล้วนะคูณ100โอเค พอสำหรับคลิปนี้นะทุกคนพอนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามว่าผมจะไป เล่นไปแตกเกมไหนนะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ โคตรสุด